นู้นน้ำนู้น
อะไรครับก็จะเติมอะไรบอกก่อน
น้ำนู้น
อ่ะ
เอาน้ำมาเนี่ย
เติม
พอแล้วพอแล้ว
ให้มันเติมน้ำตาลให้เหรอนี่มันหวานแล้วนะ แม่ก็ปรุงใส่ให้แล้ว
อุ้ย อ่า
<laughs> อร่อยไหมครับ
แท่ง
เยี่ยมแซ่บไม่แซ่บ บอกสิแซ่บไม่แซ่บ
บอกได้
ฮะ
อะไรนะครับ
จะได้กินไหมวันนี้ตะเกียบ
รู้สึกตะเกียบจะหนักไปทางเล่นนะครับผม
รถ เอาคุยไว้
อะไรนะครับ
อืม
ร้อนอมกุยพัว
เป็นไงครับ
ข้างล่างเส้นเล็กป่ะ โยธา โยธาข้างล่างเส้นเล็กป่ะ ข้างล่างอะเส้นอะไร เล็กนะเพราะเขียนเส้นอย่างเดียว เป็นหมี่สองเล็กสองนะ
ดูดู มองวิศวกร มันต้องกุ้งแห้งตัวขนาดกลางด้วยนะมันถึงจะนัว เดี๋ยวเมื่อกี้จะขึ้นรถมาเต็มเลย
นี่ดีดีดีแต่การทานเยอะ